อ๊บ
หืมหืม
อุ้ยตาย
หืมหืมเห็นบ่เห็นบ่
ตัวใหญ่พร้อมหนา ตัวมันบวยบ่ายบวยบ่ายอยู่ตัวนี้แมันบ่
อืม
บ่กล้าห้องแห้งพญปันอยู่นี่ สองตัวเลยมาพร้อมกันเลย หึหึสะดุ้งติงแล้วแม่เอาดัน
อืมอืมอืม
สะดุ้งติง
โอ้ยตกใจเหมือนทางเลย
บอกว่าสะดุ้งติงที่บ้านก็ได้ ใครตัวมาถิ่มสะดุ้งมาก็ได้ เจ้า
โอ้ยเอาเอาอยู่บาทหนึ่งค่ะ
ยังบ่เสียอยู่พี่เนาะ
กำลังข่าว
ดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ไม่ยกสะดุ้ง ก็มาคำอีกแล้วบ่มีเวลาเลย อยู่ห้องน้ำเค็มพี่น้อง ห้องน้ำเค็มหน่อยเด้เนาะ ห้องน้ำเค็มหน่อยพี่น้อง สะดุ้งเอามากะ สองเส้นเคืองพี่น้อง กับขาสะดุ้งเก้าศอก ตั้งใจมาประคอโดยตรงพี่น้อง <laughs> ทีมงานดอกว่าว่าประคอประคอว่าซั่น มันเขาทีมงานกำลังใส่
สวัสดีครับ
สะดุ้งแนวตากกับของ นี่ครับแนวตาก โอเคพี่น้องเดี๋ยวผมใส่ซอยทีมงานนะครับนี่ขาสะดุ้ง นี่แหละครับห้องน้ำเค็มที่ว่า ถ้าไปลุ้นกันเลยพี่น้อง นี่ละที่ย้อนไล่ไปนี่ละ ต้องได้ประคอแหละพี่น้องน้ำเฮือน้ำอย่างนี้ นี่มองยืนบ่ล่ะ อู้ ปลาบอนพี่น้อง บ่ได้ย่านหยังได้ย่านปลาดุก ตื่นหรือเลิก
เลิกด้วย
ข้างๆอุ้มคือสิหลายเนาะแต่ว่าไปบ่มีหม้องจุดยืนเนาะ นั่นๆๆตัวข้างๆอุ้ม
อืม
เอียง เอียงตามขาสะดุ้ง
จัก อืม
บอกไป
ไปเลย ไปเลย ดุ้งฮึบหลดนี่
มันหลอดลงไปวะ โอ้มันอยู่ใต้รางสะดุ้งพี่น้องทีมงานว่าอยู่ใต้ราง อ๊บ
หือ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 เห็นบ่เห็นบ่
อุ้ยตาย ตัวใหญ่พร้อมหนาตัวมันบวยบายบวยบายอยู่ตัวนี้แม่นบ่
อืม
บ่กล้าฮ้องแฮงพญปันอยู่นี่สองตัวเลยมาพร้อมกันเลยเฮ็ดจั่งใดบัดนี้เอาใส่จั่งใด
อืม
ถือไว้ถือไว้ก่อนเนาะเบ้ยจั่งใดจั่งเข้าพร้อมกันเลยพี่น้องมันมันปลาตองกายเด้ปลาตองหยังเอิ้น
ปลาตองแร่
ฮะ
เจ้าเอิ้นปลาตองแร่ซั่นตัวนี้ปลาตองแร่
ปลาตองแล่
อืม
ข่อยบ่ว้ายของแท้มาแล้ว
เจ้าเอิ้นปลาตองแร่
ปลากระแยง
อีกบาทหนึ่ง
ปลาตองแล่
อืม
จุดๆน่ะปลาตองกาย
อืมตัวนี้
มันหลายห่วยหุ่นอยู่ในอุ้มแห่งหลายดีอยู่อยู่นี่เขาเจ้าว่าเปิดประมูลมันเปิดประมูลนี่เฮามาเอาบ่เฮา
บ่
จักสิเอาเครื่องใดล่ะมาซูมเนาะ
มันเลิกดินิ่งแล้วว่าเลิกดิ
ปีใดซั่นปีว่างหันบ่หมื่นเจ็ดคุ้มอยู่เดะคันประมูลหมื่นเจ็ด
เอานับพี่น้อง
ยับมาอีกมุมหนึ่งน่ะใกล้ๆกอไผ่นี่หม้องยืนบ่ล่ะนี่เด้หม้องนี้ก็ลงได้เด้คันอยากลงนี่ไหมนี่คนไทยพี่ล่ะสิขึ้นเลือดข้างล่างได้ปะไม้นี่ปลาตองหลายๆเนาะ
อิหยัง พู้นมันอยู่พู้น
อยู่น้ำอุ่ม ห้อยหัวหม่องอยู่
มันฉีดยาเมื่อวานปุ๋ย
อืมนี่ตะขอน
มีแต่ขอน ง่ายง่าย
นะครับ นี่ตะเหอะ ยาเด้อโดเด้อยาเด้อ ปลายังก็เอาเบิดแต่อย่ามันปลาโด โอ้ โอ้ <laughs> สูตรอีกแล้ว ดึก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  ใจหนึ่งคิดว่าปลาโดนี่ <laughs> ให้ยายปั่นบอกลงไปพูน ทางหน้ามีอ๋อ เอาป่าเขาอันนี้เพิ่นนั่นเห็นว่าสองอันเลยอันนั้นก็เขานะมันปิดล่ะ
ทำความไป
อันนั้นบ่เขาอันพุ่นเขาโอ้มันยังอันฟอร์ด
อืมไปไง
อย่ามานี่เด้อ
มาเลย
อย่ามาเด้อ
บ่ย้าน
อย่ามาทางนี้เด้อ
ขาดก็สร้าง ขาดก็ซ่อมเอา
อย่ามาเด้อ
จั่งซั้นล่ะอย่ามาเด้ออย่ามาเด้อมันก็บ่ได้อยู่หั้น
ยับมาอีกหม่องนึงแล้วพี่น้อง คือบ่หม่องนี้
จักแหล้ว
อุ้ยคือเลือกแท้
มันอยู่ในน้ำเนาะคือคือบ่คือแหล้ว
บ่มันเลือกได้หม่องนี้สิยกท่านป่าบ่ล่ะพี่น้อง โอ้ยฟอดขึ้น ปลาคอแน่ ให้ไปต้มกินก็ไม่มีแน่ Feel good
แถวนี้มันบ่ค่อยหยังวะ
ไปทางไหนสัน ครับกะยับ บ่ค่อยเห็นปลาขาวเนาะแถวนี้เนาะ ขาวหน้าสามตัวเลย
ตะลุนสุกอืม เฮ้ย ไปพี่น้อง
นี่ปลาขาวหน้า ใหญ่กันพี่น้อง ยับใหญ่พี่น้อง ยกมาน้ำอันนี้มันก็ หาหม่องลงยาก ยับ ไปเรื่อยๆเพื่อ เอฟ ซี เราทำได้บู สะดุ้งมุนเมื่อที เอาไปอย่าไปอย่าง ว่ามันมืน ไล่ป่าก่อนแรกๆอย่าเฝ้าเอา <laughs> โอ้ยกระแยงโอ้ กระแยงนางฟ้า ปีนี้ปลากระแยงหลายเว้ย จะเข้มหน่อยเข้มใหญ่กระแยงหลาย ยายทองระว่าโลละร้อยพุ่นเด้อเราขาย
เราคือบ่เคยขายได้ปานนั้นจักเที่ย
เคยเที่ยหนึ่ง ให้พ่อใหญ่อันนั้นพ่อใหญ่คนไทย โลเครื่องอารมณ์ละร้อยห้าสิบเด้ <laughs> ตอนนั้นได้ได้หลายก็เป็นยกอยู่นี่บ่ นี่ตัวใหญ่พร้อม
ทางพู้นน่ะบ่อึดหม้องยก
อยู่ไส
ทางพู้น
ทางนี้ก็อุ้ยแม่นหยังสะดุ้งขึ้นฮะ
ตาย สะดุ้งงมหัวปลา
สะดุ้งคือติ่งครับอุ้ยแม่นหยังล่ะบุยบุยบุย
เออพี่น้อง
เอาแม่นหยังล่ะ
งมหัวปลาใหญ่ ไปล่ะ
เอาแม่นหยังคือวืบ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 ขึ้นมาปานนั้น
เอ้ย
อุ้ยปลาหยังวะ
จัก ปลาค่อนี่ล่ะ
แม่นอยู่เหรอ มันปลาตองบ่
ตองซ้ายบ่เห็นมันบ่อน
อันที่ว่าอันอันคันมันอันคันไปซูนมันแล้วมันสิแผ่นแผ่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 ที่ว่าไหม ไปไป มันยังอยู่อยู่บ่ไปแล้วพุ่นเป็นบ่
แล้ว อืม
โอ้
พุ่นไปแล้วพี่น้อง <laughs>
แม่นบ่มุดอยู่หันได้หัน
จัก พุ่นไป
เออไปแล้วไปแล้วเออมุดไปแล้วพุ่น
พุ่น
ปลาตองบ่วะ หรือปลาโดวะ
อืมปลาโดนมันเป็นจั่งซั้น
ปลาอีหยังซั่น
พุ่นไปแล้วพุ่นฮอดพุ่นกัก เห็นอยู่บ่พุ่น
อืมเห็นฟอร์ดมันอยู่
มาแม่บ่อยาก
อย่ามาเถอะ ข้าวมูล
ท่านได้เห็นปลาคออยู่พี่น้อง
ปลาคอต้องไปพูดนะนังบ่าวพุ่นเจ้าสำใด คลิปต่อไปพี่น้อง
มันต้องมาอยู่หม้องเก่ามันล่ะ
หืมโมไป ทำเลบักกวางนี่แลนไม่หมดบังเขา
อันหม้องมันเคยอยู่เดะ อืม
ข้าวมูลสอง
เอาอีกบาทหนึ่ง
ว่าขาดเนาะ แต่ว่าถึงมีแต่ปลาหน่อย
ปลาน้อย อีกบาทหนึ่ง
ไม่ขาดสายเลยพี่น้อง
โอ้คือเยอะแท้วะ
เยยยุทธจักร ห่วย
มาบูสะดุ้งกันนะครับบ่อนเว้ย
บ่อนคักบ่อนแน่แท้ หึหึสะดุ้งติงแล้วแม่เอาดัน
อืมอืมอืม
<laughs> สะดุ้งติง
โอ้ยตกใจเหมือนทางเลย
<laughs> บอกว่าสะดุ้งติงที่บ้านก็ได้ ใครตัวมาถิ่มสะดุ้งมาก็ได้ <laughs>
โอ้ยเอาเอาอยู่บาทหนึ่งค่ะ
ยังบ่เสียอยู่พี่น้อง
กำลังข่าว
ตลกบังคัน
ตกใจเหมือนโอ้ รู้สึกกระดวงขึ้นมา
ก็บอกว่าเฝ้ายกแม่ก็ต้องหูแหละตัวเป็นปลาเขานี่สิย่านอีหยัง
ฝนสิตกวะ ฮ้อนคือเอ้า
เอาวะ ก็สิเบิ่งสะดุ้งให้ มีด
มิด มิดจีรี
แต่ว่ามีนางฟ้าอยู่ตัวนึงพี่น้อง
นะไปใหญ่พี่น้อง จอบมันสิมาหรือบ่มา ปลาใหญ่ก็ได้ ยาวไปเบิ่ง
บูมาป่านอีหยังเอา สะดุ้งเลยสิมุนหมดพี่น้องเอ้ย นี่จังย่างไปพุ่นสันปะจังย่างแล้ว
ไป หันจะมีหันก็บ่มี
เออย่างไปเลย โอ้ ทั้งบูทั้งหมดก็โอ้ซักหัวปลาเออ ใช้ปลาคอไหมฮะ ได้อะไรปลาคอเนี่ย
มันบ่ได้สิว่าจั่งใดสิ
ก็ต้องได้ จังไงก็ต้องได้
มันได้มันได้แล้วกัน
ถ้ามันมีอะไรแล้วที
อืมก็มันก็โดนไปอยู่ดอก นี่มันบ่แล่นติ
ถ้ามาคำโพดหรือเปล่า ถ้ามาตะเวนอาจจะได้อยู่พี่น้อง
บ่ เกี่ยวดอก
ตอนนั้นเขามาตะเวนเด้เห็นบ่ ที่มาพอพวกยายๆงุมๆอย่าง โง่ โด
ดู อีโดเลย
เอาอยู่บ่ปะดู
บ่ แต่เขาก็เอาคือเก่า ไป นะ
ลงได้บ่ล่ะพี่น้องหมองนี่ บุย เตาไว้เตาไว้ ที่พักกันใหญ่ไปทางพุ่นได้บ่นี่อุ้ยคือคำเหรอได้บ่นี่จังได๋เฮา
มาคำกับคำ
บ่มันสิถ่ายได้บ่น่ะแหม
อืมใช่
สิไปอีกมุมหนึ่งซั่นนี่ เมียงฟอร์ดคือขึ้นบวยบายบวยบาย เป็นตะปลาหลายแท้พี่น้อง ตองน้อยอยู่บ่ ไปให้ไม่มี <laughs> เอาหมดแล้วแม่ หน้าที่นี่เอาหมดแล้วพี่น้อง นั่นเห็นบ่พอขึ้นอีกแล้ว
มันคืออึดปลาในทาง อืม โอ้ย ฉีดยาหญ้าแล้วยัง ลมมาทางเราพร้อมเดะอืม
ยาหยาแล้วนะ
เออไปอยู่บ่
เราคือบริยานอย่างเลย
โอ้ย้านจั่งใดเพิ่นคุมจนเบิดแล้วดอก ป๊าดพี่น้อง บ่แม่นแล้วเด้อนี่ไปทางพู้นไปทางพู้น บ่แม่นแล้วบ่แม่นแล้ว
ข้างคุณพญาปั่นกับสีดบ่แม่นบ่
ผู้นี้ปันว่านผีซื่อ โอ้ยบ่บ่แม่นแล้วพี่น้องไปไป
โอเค อีกจักบาทหนึ่งบ่เราสิปิดคลิป โอเคพี่น้อง เดี๋ยวสิย้ายไม้ละ เขาเจ้าพักกันสีดยาสีดยายารุนแรงผมเด้อพี่น้องก็ขอบคุณหลายๆพี่น้องคนที่เบิ่งจนจบนะ คนที่เข้ามาเบิ่งใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามครับพี่น้อง เดี๋ยวพาเบิ่งผลงานจักหน่อยเนาะเดี๋ยวเบิ่งบัตรสุดท้ายเบิ่งผลงานก่อนพี่น้อง ชื่อเป็นไงเป็นไงโอเคเด้อพี่น้อง โอเคเนาะ ไปลุ้นบัตรสุดท้ายกันครับพี่น้อง ใหญ่ไหมใหญ่ไหมพูนว่าสันไปลงไปทางในออกเนาะซะเนาะ
อืม
มีบ่ล่ะพี่น้อง ขาวมูลสองตัวโอเค สองตัวพี่น้อง อ่ะใหญ่ไหมย่านสารเคมี